สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ สิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวใบเฟิร์นอีกแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆเลยมื้อนี้ สบายดีวันจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องบิวดี้ สบายดี
แค่ดี
เจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
อันใหญ่
ฮะ
น้ำหมอ
ห้างแมงใหญ่ ห้างแมงใหญ่บ่ลูกอยู่ในหม้อ โอ้ยแมงใหญ่ก็สร้างเฮ็ดแท้อันนี้ หนาวให้ลูกใส่เสื้อแขนยาวบ่ ใส่บ่เสื้อแขนยาว หาออกมานอกพี่ลมได้ลูกเอ้ยอยู่ในเพิ่นแบบบ่มีลมเขาเนาะ
ยินแข้ง
เย็นแข้ง ฮะ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระเนาะหรือว่าวันศีลใหญ่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องศีลเพ่งบ่หรือว่าจังใดได้ยินมีตู้เว้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันใส่บาตร แม่ตู้เมื่อใส่บาตรแล้วทางอาเงินเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะให้แม่ตู้เพิ่นเมื่อเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังนำ เพิ่นเมื่อรอบนี้เนาะรอบก่อนเพิ่นก็เมื่อเพิ่นปลุกสาวใบเพิ่นแต่เช้าๆดึกๆพุ่นละ ปลุกมาเผาห่านเนาะ ส่วนแม่ตู้กับประตูก็เมื่อบ้านเมื่อในบ้านพุ่นแหละ หลานสาวก็ตื่นบ่ทัน กินข้าวกับมี เอา ข้าวแล้วก็ ใส่มาม่าเนาะต้มมาม่าหรือว่าต้มมี่แหละ กินเนาะ ใส่ตะเกียบดูใส่เป็นบ่ตะเกียบนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน คอยเด้อเด้อ เป็นพวกเส้นนี่เพิ่นสิมักเนาะน้องบิวตี้มักเป็นเส้นเป็นอิหยังนะ ข้าวนี่นอกจากให้ยั่วกินแบบเบิ่งโทรศัพท์บ่อย่างสิกินน่ะกินแบบว่าเป็นปั้นบักใหญ่ก็เบิดอันนั้นน่ะ โอ้แก้มเริ่มแตกเด้ พอเตียงก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกลับมามื้อใดเนาะมามื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นแหละพี่น้องไปถามเพิ่นเลย ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ร่วมกัน ห้องปลาลุงกินน้ำได้ไหมลูก ใส่ชุดแต่เมื่อวานนี่ติดใจแห้งชุดพอเตียงซื้อมาเลยใส่ลูกนะ อ้าแซ่บแซ่บ ต้มมาม่าใส่กับไข่ ปกติคนสิมักใส่ปลาเนาะแต่ว่าปลาอิหยังก็ปลาดุปลาดุรีบ่ปลาอิหยังเป็นหั่นเชียงเชียงไว้ ปกติคนซื้อมาแล้วก็ต้มมีใส่ปลามื้อนี้บ่มีปลามื้อนี้ ถามหาปลาโอ้ยตตตลูกดาไม่ห้อย เป่าก่อนไหนลูกเป่าก่อนไหน <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เป่าเออเส้นเลยเฮ้ยก่อนสิเข้าปากเจ้าก็เป่าก่อน ลองมันก่อนว่ามันเย็นแล้วบ่หรือมันยังร้อนร้อนเจ้าก็บ่กิน เป็นจังไดเย็นแล้ว เอ้ายังร้อนอยู่ <laughs> ปลุกเอาแต่เช้าเลยมันนี่ พอมีหมู่
เอามาที่เอามา
อ๋อคีบเอาคีบเอาคีบเอาดีกว่า คีบมึงดูปลามเลิกเด้อ
อ่ะ
คีบก็ได้หน่อยแท้
อืม
อ๋อไปตลาดมาเห็นว่าเต็มรถนี่
来了，
หลายแท้ขี่รถยังโดดนะ
一个太
ขี่รถไทย
但他难过了，
ฮะ
真真的。
ส่วนข้างนาง อร่อยดินี่ตัวมีแม่ใบนี่ ห้องปลาดุงกินน้ำได้ไหมลูกปลาดุง มาลูก กินมีน้ำบิวเลย แซ่บไรสิลูก เบิ่งหาเอื้อยอำเสือน่ะงามบ่ เบิ่งหา อ๋อ งามดีใส่สุดแต่เมื่อวานนี่ตอนแรกวานนี่ยังบ่เปลี่ยนอยู่เนี่ยเปื้อนมาเลยนะสีขาวซ้ำไปอีกยังดุนะ
โอ้โม่
ฮะ
ลูกมันอ่ะ
อ๋อมึงเนี่ยดิว มึงเนี่ยเสือแม่กันนะเป็นเสือลำยังเต็มเบิด
ฮ่าฮ่าฮ่า แต่จีจี
นี่เนาะ
อีทูทู
เอาบ่วงเลย ไปซื้อมาให้ชุดงามแท้
เราใช้เขา
ฮะ
อันนี้ครั้งนี้เขากิน
อืออืออือ กินเนาะภาษามือจับบ่วงได้ดุเอ้ยเสียบมือนะฮะ เก่งเก่งเอาบ่วงเด้อเด้อ เอาตะเกียบดูน้ำยิวใส่ตะเกียบเป็นบ่ คีบเป็นบ่คีบมึงดูค่ะคีบให้ป้าลุงมึงดู อืมเก่งไอ้ดิอันนี้ ใช่น่ะ
พอก็
เป่าก่อน ไม่ใครติดปากลูกเช็ดแน่ มื้อนี้ก็พอได้ขายอยู่เนาะยามเช้าๆยามเช้าๆเพราะว่าอันเพิ่นซื้อเมื่อใส่บาตรเนาะ ช่วงเช้าๆพอค่ะ
อืมได้เหรอ
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งกัน
ไม่เอา
เอาอยู่
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
เอา เดียวกันบัดนี้ มาเด้อ ไปเลยเมื่อเลย
นี่มาทาง มาทางทางภาษาเต้น
เมื่อทางนั้นบ่ ทางตลาดแดงพุ่นบ่ ทางนี้ไปไสทางนี้
ไปที่จ้า
ตุจ้า ตุจ้าให้ไปได้ตุจ้านะ งานสาธุอ่ะ อยู่ทางบ้านพีนเพิ่นได้บิวเอ้ย กินแล้วล่ะกินกิน มื้อนี้บ่ลมปานใดแล้วก็บ่หนาวปานใดมื้อนี้ พอดีอยู่ได้กลางๆเนาะบิว
โอ้
อ่ะกินได้นี่แม่กินปลาได้นี่
เต้าหนาว
นี่กินไปเลย
มัน
กิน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  กินน้ำกันกินน้ำกันรักกัน แม่บอกว่าใส่ตะเกียบกินแล้วลูกหล่ะอีหล่ะกินก่อนนะโอ้ยโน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 นี่พระราชแม่ว่าอยู่ อันนั้นกับเจ๊นั่งลงลูกนั่งลงเอาวางลงวางลงนี่โต๊ะเปิดให้น่ะยิงข้างได้เสือนะ เช็ดได้ก็มาอีกพูด
เก็บ
เนี่ยเอื้อยเอื้อยอ้ายไปโรงเรียนนะบิว ได้ สิเชี่ยวไป อยากไปเรียนบ่
อ๋อน่ะเอ้ยดิ
เอ้ยดิ
อีดิบ่อีดิว่าจะใช่
เอ้ยดิมาแต่คืนไหน สิไป
ไหน
สิไปโรงเรียน
อีดิ อีดิขี่รถจักร
เอ้ยดิขี่รถจักร
คือ
ไปกับไผเอ้ยดิ
ดิ
ไปจ้ะ
ฮะ
ฮะ เอ้ยพา ไอ้พา บ่แม่นลูก
ใครอ่ะ
แขก โดย จะว่าไอ้พาไอ้น้องอยู่ดีบ่ หืม บ่แม่นอ่ะนะ หาลมเริ่มมาแล้วได้มาอยู่นอกนี่ จะเสือกันหนาวแล้วเด้อ
แค่น่ะ
แม่ดีๆลมมาแล้วบัด หึ ใช่นะ ให้ดู ปู ปูเด้
กูเล่
ประตูน้องประตูไอ้เนี่ย
ที่อันนี้
เลย
ยังข้างหลัง
เฮ้ย คนเลย
บ่
นี่ค่ะ
ไม่
ไม่
ไม่ข้างหลัง
กินลูกมันเย็นมาได้
คัน
ไม่คันเบ็ด กินกิน
เย็นไหม
เออเย็นแล้วลูกเอาตะเกียบคีบละ
มันมันดม
ดมแล้วอืมอืม มาไว้กินแล้วไปเปลี่ยนชุดด้วยนี่ เปลี่ยนชุดบัดเดียวเลยอย่าเฮือคักไรกระโปรงนะ เกงในสีหยังก็อะไร
นี่
เออสีหยัง สีหยังเกงในนะ
ตัวจ้า ฮะ
สีหยังเด้อ
สียังไง
สีเหลืองบ่ สีเหลืองบ่
สีเหลือง
แม่นบ่ อืมชุดนี้สีหยังชุดนี่
หนาวหนาวแข็งแข็ง หนาวหนาวแข็ง
อืมเห็ดคือแท้ๆหนาวหนาวแข็งเพิ่นว่าโอ๊ยหันเล่ไม่เว้าแล้ว มันเหลือข้างเดียว
เดี๋ยวแมวแมว
อ่ะกินใช่เรากินมันเปื้อนชุดนี้แล้วก็แก้แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ซะ จะได้ไปเปลี่ยนเสื้อยาวส่งยาวจนก็เปื้อนเลอะอีกกินมาเดียวเปื้อนมาเดียวพอ กินเออเก่งดี ไก่ โอ้ไก่บิน
ที่น่าก็พี่ว่าบักดูนี่ว่า
ฮะ
ไก่ ว่าไก่ตรงนี้
บัวไก่ทั้งนี้ ไม่ใช่ไก่นะ ไก่แพ้
ไก่ ไก่พุด
ไก่ขึ้นตู้สีบ่ ไก่ขึ้นได้ผลเลย ผมก็ตั้งมันแตกปลายไปเว้ยลมอากาศลมหนาวๆที่ยังคักเนาะผมแห้งผมเชีย ว่ามันแต่ผิวแห้งเด้อเพื่อนพี่น้อง ผมมันยังแตกยังแห้งนำ ขี่รถจักรอัน ตากลมแรงคักดีจนบ่ได้พุ่นละ ผมก็ล้นล้นเนาะนั่นเป็นอย่างช่วงนี้ อย่าเฮ็ดมันสิเปื้อนมันข้าวแล้วมันข้าวไข่นะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วเจ้าอิ่มแล้วบ่ลูก
บะแดง
ให้ปากแดง มาแดงนี่จะไปทาดิบ เฮ็ดก็ให้มันข้าวไข่นะฮะมินอีกได้อค่ะช่วยหน่อยอีกเด้อ อาบน้ำอีกได้นี่ อาบบ่น้ำ นี่ว่าเราต้มต้มเครื่องห่อก็พอเมื่อกี้นี่ ไข่ก็อยากใส่มีก็อยากใส่เบิด ได้กินบ่เบิด ท้องใหญ่บ่ท้องจ้ะนะ เบิ่งหาเขียวนะ เดี๋ยวจกเดี๋ยวจกดู ไปเฮียยาไปเปลี่ยนชุดปะเข้าห้องไปเปลี่ยนชุดปะ ไปดูปะ กินได้แม่
เอ้า
อืมได้ไหมวะ เราพูดอยู่นะ อาบุญไทย
ประเทศไทย
ไปตลาด
ประ
เชโน่
ประ
จะเคยไปบ่ คักบ่ เพิ่นมีหยังขาย
มีกล้วยยัง
มีหยังอีก
มี มีเป็นขายนะ
มีบ่
ขายขนมนะ
ขายขนมน้ำ อืมมีเสื้อผ้าน้ำบ่ มีเกิบเลยมีบ่เกิบอะ มีขนมลายบ่ดอก
มามีอยู่คือ
ได้ เกิบบ่มี
ตลาดแดง
ตลาดแดงมีเกิบ อ๋อคือจะควมแท้
หาคือความเอ๊ะ
ตลาดแดงมีเกิบเนาะแม่นดีมีแต่บ่หลายเนาะ ตลาดใหญ่ได้มีหลายบ่ตลาดใหญ่อะ ฮะ
มี
มี ห้ามปลาลานมีขนมหลายบ่ห้ามปลาลานนะ
มี
ห้ามปลาลานเอายังให้เจ้า ปลาลานเอาขนมมาให้บิว จากว่าปลาลานนะสบายดีน้องบิวดี ว่ะ เห็นว่าปลาลาน <laughs> เธอกินกำแพงไม่เอาเอ้ยน้องบิวเอาบ่วงตักก็ได้นี่ อ๋อ หมูเพิ่น เบ่งไปเบ่งมาว่าโต๊ะแตกใช่ปะลุงอันนี้ว่าดอกบิว ไปเชนอลไปพี่น้องเอ้ยป้าลุงคลิปนี้สายเพิ่นสิขอลาไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะขอบุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวใบเพิ่นที่บ่ข้ามโฆษณา สาวใบเพิ่นและน้องบิวตี้เด้อเข้ามาเป็นกำลังใจต่อไปในเด้อเนาะ ไปแล้วสาวน้อยเพิ่นเจ็บท้องสิพาเพิ่นเข้าห้องน้ำก่อน ตดแตกตดแตนเลยโอ้ยจะเมนลานก็สบายดีป้าลุงก็เด้อ
สวัสดีป้าลุง
งาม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 มือน่ะ
สวัสดีป้าลุง
โดยสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
เขาเจ็บตีน
บ๊ายบายกัน จุ๊บ อ้าม